นะครับ ป้อนนมไอตัวแสบก่อน นะครับ ไม่ยอมไม่ยอม อ่ะ กินนมก่อน นมมันเย็นครับนมมันเย็น อ่ะ นมเย็นนมมันเย็น อือหืออือหืออือหือ ไม่ต้องมาเสียพ่อเลย มาทางนี้ <laughs> ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ ฝนตกออกไปไม่ได้ เดี๋ยวสายๆพ่อจึงจะล้าง กรงให้ใหม่ แหนะ อย่าไปด้วยอย่าไปด้วยมันเบียดพ่อแล้วเนี่ย เบียดพอขอไปอีกหน่อยขอไปอีก ถอยหลังไปด้วย ตอนนี้ให้กินนมในมุ้งนะครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้ว แมลงมันจะเยอะ เดี๋ยว ขอไปด้วยขอไปด้วยถอยหลังไปด้วยพ่อด้วยถอยหลังไปด้วย ถอยหลังด้วย อืม อืมมันจะมาหยอกเล่นอยู่ เดี๋ยวพ่อชงให้อีกขวดหนึ่ง อ่าเร็วเร็วเร็ว จะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวเสียดายนมลูก มันแพง หมดแล้วพ่อชงให้มาอีกขวดหนึ่ง อยู่นั่นแหละรอพ่อก่อน ได้แล้ว เดี๋ยว นมเย็นนะ เย็นเจี๊ยบเลย นะนี่นี่นี่ อ่า ต้องถอยหลังด้วย มันเย็น ถอยหลังด้วยถอยหลังไปด้วยถอยหลังด้วยถอยหลังเอออ่ะ กิน ถอยหลังด้วยถอยหลังด้วยถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไป ถอยหลังไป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  ถอยหลังไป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  ถอยหลังไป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  เบียดพ่อแล้ว ถอยหลังด้วย ถอยหลัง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  ถอยหลังพี่ ถอยหลังถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลัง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  เดินตามพ่อไหมเอาเดินไปบนไป บนไปบนไป บนไปบนไป บนไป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  เอาก็จะเบียดพ่อดิเบียดพ่อพ่อก็จะติดมุ้งแล้วเนี่ย อ่ะเร็ว อย่าไปอีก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  เบียดพ่อไป ไม่ถอยหลังเลยกินแล้วก็เบียดพ่อเบียดพ่อ ไกลละไกลละไกลละ ไกลละไกลละไกลละมา ไกลละไกลละไกลละอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยเดี๋ยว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 หมดละหมดละหมดละ เร็ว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 หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่ อีกหน่อยอ่ะอ่ะอีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวหมดละ หมดละหมดละ หมดแล้ว เก่ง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  กินหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับนี่ครับ <laughs> ตัวป่วน นะครับ ดูมันเดิน <laughs> มันเดินตามต้อยต้อย มันไม่ออกจาก <laughs> ที่พ่อยืนมันจะเดินเป็นวงกลมอย่างนี้เลย เนี่ยครับ เอฟ ซี นี่ครับต้องกินอยู่ในมุ้งวันนี้ฝนตก ดูสิ มันกวนอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยดูสิ มันไม่เดินไปไหนเลยนะเราจะตามต้อยไม่รู้ว่าเราเดินเป็นวงกลมมันก็จะเดินเป็นวงกลมอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ เดินเป็นวงกลมอย่างนี้เลย นะ <laughs> โอเคครับ เอฟ ซี นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากสำหรับเช้านี้กับแป้งร่ำสวัสดีครับ